เพิ่งเกิดเหตุแผ่นดินไหวไปนะคะในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่า แล้วก็ตอนนี้คนที่อยู่บนตึกสูงก็ทยอยลงออกมาจากตึกสูงกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาตอนนี้บ่ายสามพอดีรู้เลยว่ารถก็เริ่มติดแล้วนะ เราก็ต้องออกมาจากตึกนะฮะ เพราะว่าตึกก็ต้องต้องมีการรักษาความปลอดภัยนะ เพราะว่าอาจจะเกิด after shock ได้นะฮะก็เดี๋ยวขอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่ายังไม่ถึงบ่ายโมงครึ่งอะ ค่ะของเราก็ทำงานตามปกตินะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับมันมึนๆในหัวเนาะ มึนๆในหัว เอ๊ะ เราก็แปลกใจ เอ๊ะ เป็นไรมาทำไมมึนๆนะ พอลองลุกลุกยืนขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า อ้าว มันมันร่างกายเราทรงตัวได้นี่ มันไม่ใช่ที่ตัวเรานี่ แล้วรู้สึกได้เลยว่าโคลง แล้วเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย เขาก็บอกว่า เฮ้ย เป็นไรแผ่นดินไหวหรือเปล่า เราก็เลยรู้สึก เฮ้ย ไม่ได้คิดเป็นคนเดียวแล้วไง ไม่ใช่มึนหัวละ เราก็ตะโกนทันทีเลยว่าแผ่นดินไหวไปที่โล่ง แล้วก็รีบวิ่งวิ่งออกมาเลยนะคะ แล้วบนหัวเนี่ย เราอยู่ตึกนะแปดชั้น แต่เราอยู่ชั้นห้า บนหัวเนี่ยนะคะการแบบคล้ายๆกับว่า อะไรมันตึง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 อยู่บนหัว เพราะว่า ข้าวของจากชั้นบนน่ะ มันมันมันล้มไง มันล้มไง เราก็วิ่งจู๊ดเลยออกออกจากห้องนะคะ จริงๆจะหลบใต้โต๊ะ แต่ว่าโต๊ะก็ไม่แข็งแรงอีกก็รีบวิ่งไปหาที่โล่งแล้วก็วิ่งออกจาก บันไดหนีไฟใช่ไหม อ่าเขาเรียกเป็นบันไดที่เป็นทางออกอ่ะ พอเปิดประตูไปเจอบันไดปุ๊บโอ้โหคนกรูลงมาจากชั้นบนวิ่งไหลกันลงมา ขณะที่แบบว่า เศษปูนนะเศษปูนก็ร่วงด้วยนะ แล้วก็มีเสียงตุ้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 งไล่หลังไล่หลังคือแบบ ตื่นเต้นมากเลยฮะ แล้วก็วิ่งลงมาจนถึงชั้นหนึ่งแล้วก็รีบวิ่งออกไปให้ไกลจากตัวตึกที่สุดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ของคนไทยเลยอะนะ เอออันนี้เป็นแต่ว่าเป็นครั้งที่สองของเรานะคะเพราะเราเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่า วางระเบิดใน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 ตึกสำนักงานแล้วก็ต้องวิ่งหนีออกมาเนาะแต่ครั้งเนี้ย มันก็ มันมันน่ากลัวกว่า น่ากลัวกว่ามาก เพราะว่ามันมีเสียงตึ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 งอยู่บนหัวอยู่อะความรู้สึกเหมือนตึกจะถล่มอะ สำหรับตึกที่เราอยู่นะ เออแต่จริงๆตึกเราอยู่เป็นตึกที่แข็งแรงมากนะฮะเป็นตึกที่แข็งแรงนะฮะแต่ว่าเออก็เพิ่ง เพิ่งเคยเจอเหมือนกันเหตุเหตุการณ์แบบนี้นะเออแต่ว่าอาจจะเป็นที่ข้าวของอะนะมันมันเยอะไงมันก็ล้มลงมาแล้วทำให้ บนบนเพดานเนี่ยมันตะลึงตึงๆไปหมดเลยนะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ที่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  ที่ครั้งแรกสำหรับ สำหรับคนไทยหลายๆคนเพราะเราไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แล้วตอนเสียงวงเสียงหวออะไรเนี่ยเห็นไหม วุ่นวายหมดเลยอ่ะ